นำบรรยากาศนะครับใน ไร่ดินชุ่มฟ้านะครับในจุด นะครับที่ได้ ต้อนรับพี่น้องนะครับ นะครับตรงนี้จะเป็นลานนะครับเป็นลานอยู่ที่ ด้านหน้าไร่นะครับหลายท่านที่มานะครับก็จะได้เป็นที่จอดรถนะครับตรงนี้ นะครับเป็นที่จอดรถ นะครับรอบๆก็จะเป็นไผ่ นะครับจะเป็นไผ่อ้อมทั้งหมดเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอาคาร นะครับจะเป็นอาคารนะครับในการเรียนรู้เนาะเป็นอาคารของพ่อนั่นเอง นะครับซึ่งเกิดขึ้นมาเองนะครับตามบริบทของไร่ที่เป็นนะครับที่ พี่น้องได้เมตตาเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เยอะมากนะครับในแต่ละปี นะครับจากที่นั่งก้อนฟางอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เลย นะครับเมื่อปีหกสองนะครับนั่งก้อนฟางอยู่ตรงนี้จำได้ดี พี่น้องจากอำเภอพยัคฆ์นะครับของพัฒนาชุมชน ก็เป็นรุ่นแรกเลยนั่งตากแดดอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ไม่คิดนะครับว่า ไร่ดินชุ่มฟ้านั้นนะครับในวันเริ่มต้นทำแล้วจะได้แบ่งปันกับผู้คนก็จนค่อยๆก่อเกิดเป็นอาคารไม้ไผ่พออาคารไม้ไผ่ผุลงแล้วก็เพิ่งมามีอาคารตัวนี้นะครับเมื่อปลายปีที่แล้ว นะครับ ก็เอาภาพบรรยากาศนะครับใน จุดด้านหน้าไร่นะครับมาฝากทุกท่าน นะครับที่ท่านเห็นต้นนี้นะครับจะเป็นต้นโพ นะครับจะเป็นต้นโพนะครับซึ่ง หลายท่านนะครับมาทักมาถาม นะครับและหลายท่านที่มีความรู้เรื่องของต้นโพ นะครับก็มาบอกผมว่าลักษณะนี้เป็นโพทองหรือเป็นโพเป็นโพที่อยู่ในตำรา นะครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้หรอกครับที่ หลายๆท่านที่ทักก็บอกลักษณะโพโพทองเนี่ย ผิวเขาจะนุ่ม นะครับผิวเขาจะนุ่มสัมผัสกับมือเรา นะครับแต่ถ้าโพทั่วๆไปเนี่ยเปลือกจะแข็งนะครับผิวจะนุ่มลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะใบ นะครับลักษณะใบก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ อ่านะครับอาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับก็ หลายท่านมาทักนะครับแต่โพต้นนี้เกิดขึ้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเป็นมงคลกับไร่ดินชุ่มฟ้าต้นโพเปรียบเสมือนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธศาสนาเรา ก็เป็นเรื่องที่ดีครับนะครับท่านมาเกิดขึ้นเองตรงนี้ อันนี้เป็นน้ำตกนะครับอ่าเป็นน้ำโซลาร์เซลล์มา นะครับถ้าแดดออกแรงๆก็จะพุ่งขึ้นหลังคานู่นนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวพาไปชมนะครับไปชมในช็อป นะครับในช็อปคาเฟ่กลางป่าไร่ดินชุ่มฟ้าว่ามีอะไรบ้างช่วงนี้มันเบอรี่สุกครับเนี่ยเราก็ไปเก็บมาเมื่อเช้า โอ้เยอะเลยนะครับ เอาไว้ทำน้ำนะครับมันเบอรี่เพื่อสุขภาพสุกเยอะเลยนะครับ ไปนะครับ ไปดูครับข้างในมีอะไรบ้าง นะครับอ่านะครับ <laughs> อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับที่ทำจากไม้มะค่าแต้นะครับแล้วก็กระดาน นะครับเป็นกระดานอัดนะครับกระดาน อัดตีด้านในแล้วก็ ตามด้วยเศษกระดานนะครับที่เหลือนะครับแล้วกาวลาเท็กซ์ นะครับตรงนี้เป็นคาเฟ่กาแฟรสชาติที่เอาไม่ธรรมดาราคามิตรภาพนะครับเครื่องกรองเครื่องกาแฟตัวนี้หลักหลักแสนนะครับ <laughs> เอาแบบดีๆแต่ราคาถูก นะครับแล้วก็จะมีกล้วยหักมุกอ่ากล้วยหักมุกนะครับของทางไร่เราแล้วก็จะมีน้ำมันเบอรี่เพื่อสุขภาพนะครับมีหน่อไม้ มีอินทผลัมนะครับอินทผลัมผลแห้งนะครับมีการแปรรูปเรื่องหน่อไม้ส้ม นะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับเรื่องเราเพื่อสุขภาพงาดำรสจืดงาดำหวานน้อยและของชุมชนนะครับของชุมชนนะครับ นี่นะครับเป็นช็อปเล็กๆมีหมวกมีมาม่าเจนะครับอันนี้สำหรับผมนะครับ <laughs> มีผ้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่า ดีใจครับในมุมเล็กๆของไร่ดินชุ่มฟ้าอาจจะ ไม่ได้สวยงามมากมายเนาะนะครับก็ถือว่าอย่างน้อยนะครับมี ที่ ให้พี่น้องนะครับได้นั่งพักผ่อนเนาะเวลามาเยี่ยมชมที่ไร่ดินชุ่มฟ้า นะครับก็ได้มีสถานที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ เนาะนะครับแต่ก่อนก็ก็ไม่มี <laughs> นะครับ ก็เอาภาพบรรยากาศนะครับบรรยากาศ คาเฟ่กลางป่า นะครับก็หลายสิ่งอย่างครับเราก็ไม่คิดในวันที่เริ่มต้นทำการเกษตรนะครับว่าจะต้องมามีช็อปกาแฟแบบนี้และเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็ไม่ได้คิดว่าจะได้รับความเมตตาจากหน่วยงานภาครัฐนะครับในหลายๆสิ่งที่ได้เมตตาให้กำลังใจผม นะครับในโล่เกียรติคุณมากมายอันนี้ขึ้นรับกับท่านผู้หญิงกัลยาโสภณพนิชนะครับของเคฟาร์มที่มาถ่ายทำที่นี่ก็เกิดความประทับใจในหัวใจของนักสู้นะครับแล้วก็อยากท่านก็เมตตาอยากให้กำลังใจนะครับ อันนี้จะเป็นมาตรฐานอาหารปลอดภัยนะครับนะครับ อ่าก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ผ่านถนนเส้นหลักบุรีรัมย์คูเมือง แวะมานะครับ แวะมานะที่ไร่ดินชุ่มฟ้านะครับ มาพักผ่อนนะครับ มาพักรถมาพักใจ มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ก็อ่าเอามาฝากนะครับอ่าเอามาฝากทุกท่านเลยเนาะนะครับอ่าบริเวณรอบๆ <laughs> จักรยานโบราณอ่านะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับ